ปลาร้าไม่ปลาร้าคะจ้ะ
ปลาร้า
อ่าไหลบัวหนูเพิ่งหมดเป็นข้าวโพดมะม่วงนะคะ จ้ะ หนึ่ง ค่ะหนูทั้งแถวเนี่ยหนูมาเจ้าแรกค่ะมาขายตั้งบ่ายสองแล้ว
อ๋อ
ถ้าหนูจะกลับเก็บร้านก่อนเจ้าแรกไม่แปลกใจ
<laughs>
อ๋อแบบเมื่อกี้เลยนะเป็นรวมทะเลแซลมอนสองร้อย จ้ะ ปลาร้าเหมือนกันทั้งหมด จะเผ็ดพอดีทั้งหมดนะคะ
โอ้นี่ของเจ๊เล็กจะเป็นสูตรกุ้ง
ยำหรือแยกนะคะ
สองสีนะฮะ
ยังไม่ทานก็แยก
เป็นกุ้งเคยนะ
ได้โอเคค่ะเดี๋ยวเอาใจนะคะจ้ะจ้ะ ได้จ้า มาคุณโจมา
สามครกนะครับ
ได้
สามครกนะฮะ อันนี้ไม่ใช่สามครก Channel นะฮะ SunitJo Travel Channel นะ
<laughs> คุณโจนี่ตกข่าวไหมเนี่ย
เรื่องเรื่องอะไรครับ
เอาจริงๆนะเจ๊เล็กไม่พูดเล่นไม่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 อะไรกับใครในคลิปนะ
เอา ครับครับ
ใครห้ามบูลลี่เจ๊เล็กนะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีๆแหละประกบมาทานยำร้านเจ๊เล็กวันเสาร์อ่ะ
อ่า อ๋อแกมาแล้วเหรอผมผมเห็นแวบๆในใน
<laughs>
YouTube ใครหรือเปล่าหรือว่าใน
ประกบมาทานยำร้านที่ร้านนะคะ
อ๋อแกมาแล้วใช่ใช่เอ๊ะลงในช่องใครหรือช่อง Facebook แก
ประกบลงเองอะ
เออเออลงในช่องแก
แล้วก็ไลฟ์สดตรงร้านนั่นแหละแล้วไปลง
อ่า
อ่าไอเนี้ยคุณโจ มาทานสามไข่ไป
อ่า
แล้วหนูแถมไข่แดง
ครับ
แล้วก็ทาน รวมทะเลสดแซลมอน แล้วก็ทาน
ครับ
ทะเลสุกจำได้เลย หกร้อยบาทหนูแถมนมจีนแถมไข่แดงแถมหอยหวานนะ
อ่าอ่า
อืมอร่อยอร่อยเลย
พาแม่มาด้วยเนาะ
มากันสี่ท่าน
เห็นก็ไม่รู้ว่าได้ข่าวว่าแกจะมาขายอยู่ที่เดิมหรือเปล่าหรือเป็นไงไม่แน่ใจ
ไม่มาประกบบอกอยู่ว่าจะขายกรุงเทพ
เหรอ อ๋อขายกรุงเทพใช่ไหม
จ้ะ
<coughs> จริงเหรอครับโอ้ห้าถุง
<laughs> ทำเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าประจำเก่าแก่ค่ะนะ
แล้วทำแล้วเหรอ
ทำเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ห้าถุง
นะอ่า <laughs> ถุงเจ็ดสิบ
อ้าวถุงเดียวนี่
ได้ ทานทานตั้งแต่ยังไม่มีภรรยานะคะจนตอนนี้ภรรยาสามคน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ <laughs> เหมือนเหมือนสามครกใช่ไหม
ลูกสาม
อ๋อ
เดี๋ยวหนูเอาผักให้แก้ว หยอกเล่นเหมือนจะสั่งยำไว้ห้าถุงแหละ เดี๋ยวหนูเอาผักให้ไปแก้ว
<laughs>
มาละผักเล็กผักน้อยผักกาดหอม นะคะ
อ๋อประประกบเปิดที่กรุงเทพเนาะอ๋อ
ประกบบอกจะไปเปิดกรุงเทพประกบพูดให้ฟังนั่นแหละ
อ๋อ เป็นร้านประจำเองเลยเนาะ
จ้ะ
เป็นร้านเขาเอง
จ้ะ
อืม ก็นอกจากจะเป็นแฟรนไชส์แล้วประกบก็มีข่าวว่าจะไปเปิดเองนะที่กรุงเทพเนาะ ก็เป็นตลาดที่กว้างกว่าใหญ่กว่าเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมนะถ้าแกเปิดผมอาจจะไปนะไปถ่ายนะครับ
แต่หนูก็ดีใจนะประกบมาทานแล้วประกบบอกอร่อยนะ
อ๋อบอกอร่อยนะ
<laughs>
อืม ตอนนี้รู้สึกว่าทั้งประกบแล้วก็เจ๊เบียร์นะอยู่ประจวบเนาะเห็นมีคนพูดแวบๆนะว่าเจ๊เบียร์ก็กลับมาแล้วเนาะ นะครับมีมีคนเจอแกอยู่เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
<laughs> มาเจอมาพบรักกันที่ร้านก็เยอะอ่ะนะทีแรกก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะพอกลับด้วยกันทำไมเดินจับมือกันไป
นี่ <laughs> จริงเหรอ
แม่ค้าหรือเปล่า
<laughs>
นะโดนแซวแซว
โอ้
แมงดาร้อยสามสิบคุณโจแยกน้ำ
อ่าฮะ ร้อยสามสิบ
แต่คุณโจนะจริงๆนะวาสนาเราไม่ค่อยจะตรงกันน่าจะตรงกันไอ้ใส่เสื้อผ้าขาวม้า
ครับ
เมื่อวานมีมีรายการละห้าร้อยสองที่
<laughs> อ๋อครับ
สองร้อยหนึ่งที่
ครับ
เมื่อวานมีรายการน้ำยำสามสิบถุง
โอ้น้ำยำเปล่าๆเนี่ยนะ
ใช่แต่ว่าโทรจองไว้แล้วแล้วก็มีรายการ
อ๋อ อ๋อ
ยำสามไข่ห้าร้อยที่เอ่ยนี่เรื่องจริงหมดเลยนะ
อืม
คือหนูก็ภาวนาใส่ใส่เสื้อ ไอ้เนี่ยคุณโจจะโผล่มันจริงๆนะ
<laughs>
ไม่โผล่ แล้วโผล่มาวันไม่มีบิน
กะว่าจะมาแล้ววันนี้
จ้ะ
ก็เลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวเช็คเจหนึ่งก่อนว่าแกขายเปล่าถ้าเกิดแกขายก็เลยมาจะได้ถ่ายทั้งสองร้าน
จ้ะ จ้ะ อ่า
อันนี้เมนูอะไรเอ่ย
เรียวเซียวค่ะปลาร้า
เรียวเซียวริวกิว
จ้ะ นะเดี๋ยวจะจะคุม ไอเนี้ยมันมาร้อนคุณโจ
อ่า
มันมาร้อนๆเลยมันหนูน็อกน้ำแข็งมามันต้องมาไว้อย่างนี้ก่อน
ครับ เจ เจเล็กใช้น้ำปลาอย่างดีนะฮะนี่ครับ
จ้ะไอ้น้อยนา ฟังแม่หรือเปล่าเนี่ยว่าที่แม่คุยว่าอีกอย่างคุณลูกค้าสั่งอ๋อแบบนั้นรู้แล้วจำได้ละ แมลงวันน่าเบื่อ
อ่าเป็นธรรมดาครับ
จ้ะ เรียวเซียว
อันนี้กลับบ้านอ๋อแยกน้ำ
แยกน้ำค่ะคุณโจอันนี้เป็นปลาเรียวเซียว
ใครอยากทานอร่อยๆนะครับมาทานใส่จานทานที่ริมทะเลได้นะร้านส้มตำเจ๊เล็กนะครับ
จ้ะ นี่คุณโจนะ
สามารถนั่งทานได้ โอ้นี่ต้มเองเหรอ
ต้มมาบอกว่ามันยังร้อนอยู่หนูเลน
อ๋อเจ๊เล็กต้มเอง
หนูน็อกน้ำแข็งอยู่แล้วมันยังร้อน หนูต้องแช่น้ำแช่น้ำแข็งไว้คุณโจ
อ๋อ อ๋อนี่ของแท้เลย
แท้ เนี่ย เนี่ยที่มันเป็นน้ำนี่เพราะหนูแช่น้ำแข็ง
อันนี้เจ๊เล็กต้มเองเลยนะเนี่ย
ต้มเองคุณโจ
เขาเรียกใบมะกรูดป่ะนะ
ใช่ค่ะแต่ข่าไม่ได้เอามานะ
อ๋อดับดับคาว อ๋อจริงต้องต้องใส่ขาด้วย
ต้มใส่ข่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดไม่พูดเล่นนะคะเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่นี่แบบนี้
เนี่ยนะ
อ๋อแบบนี้เลย
อ่าเนี่ยร้อยเดียวค่ะมีข้าวโพดมะม่วงนะ
ไข่ปลาเนี่ยมันจะมันๆกรุบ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 
นานามัดเป็นลูกจับคู่เลย
นี่ครับ
นะ
อืมน่ากิน ดูดิโอ้โหเขาบอกว่าต้มยากด้วยใช่ไหมถ้าต้มไม่เป็นอ่ะ
นะ ยาก
มันแตกใช่ไหม
แต่
โอ้มันแตกด้วยนะเออ
ไฟแรงไม่ได้ไฟอ่อนก็ไม่ดี
เออ แรงก็ไม่ได้อ่อนก็ไม่ดี
เรื่องจริงทั้งหมดเลย
อืม
มีของทะเลเนี่ยมีไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียวแหละที่มัน
ที่ยากที่สุด
ที่มันเอาเรื่องอยู่เพราะอะไรนะคุณโจ
อ๋อ ถ้าไม่เป็นนี่เสียตังค์ฟรีนะต้มไม่เป็นแตก
จริงๆที่พูดเนี่ยเพราะว่าคนเราเนี่ยเขาต้องเรียกว่า
อ่า
มันต้อง
ลองผิดลองถูกก่อน
คล้ายๆขอโทษนะคะคล้ายๆกับโง่มาก่อนฉลาด
อ่าอ่าใช่
นะที่มาฉลาดได้ก็เพราะต้องนั่นมาก่อน
ก็ต้องลอง ต้องเสียมาก่อน <laughs> ต้องเสียค่าโง่ก่อน
จริงเรื่อง อาจริงนะคุณโจนะ
<laughs> ใช่ใช่
นี่เรื่องจริง แต่ว่ามันไม่ง่ายคุณโจ แล้วรักษาต้องรักษาให้ดีเพราะอะไรไหมคะ
ครับ นี่ครับขอบคุณเจ๊เล็กนะที่เลี้ยงน้ำเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ
อ่ะ ชนแก้วเย้
ขอบคุณน้าหนาด้วยอาชนแก้วนะชนแก้วอันนี้เป็นไม่ใช่เบียร์นะฮะอันนี้เป็นน้ำน้ำเอ่อผลไม้นะฮะ
ดูก่อนนะคะ พี่ขาหนูทำเจ้านี้เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อ
ขอบคุณน้าหนาด้วยที่ไปสั่งให้นะฮะ
เออ เดี๋ยวนะหนูจะพูดอะไรนะ อันนี้ก็น่าทานลูกค้าสั่งเอาแบบนั้นนะ
เมนูอะไรเอ่ย
ไอ้ที่เป็นรวมทะเลแซลมอนสองร้อยอ่ะ
อ๋อครับครับ
ที่มีหอยแครงปูม้ากุ้งสดหอยนางรมแซลมอน ไม่ถือโทษนะคะวันนี้ไม่ทาแป้งขาวมาหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจจะอาบ อาจจะอาบแล้วเพราะว่าคุณ เออ น่าไม่คิดว่าพี่หนุ่ยเพิ่งตื่นมั้งเลย แฟนที่ไหนสามี
อ๋อนะครับ
คุณโจ
ครับ
คุณโจไปถ่าย ยูทูบ เลยนะวันนั้นน่ะ
ที่ไหนครับ
เร็วๆเนี้ยเมื่อถึงวันนั้นคุณโจไปถ่ายเลยนะรู้ป่ะทำไม
งานอะไรเอ่ย
อ่าแฟนน้องซันบวชนะคะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวถ้าหนูไปงานไปเซิร์ฟคุณโจไปถ่ายนะ
ครับ เมื่อไหร่
แต่เราจะมีมารยาทเราจะเรียบร้อยกันนะคะในวัด
อ๋อในวัดสำรวม
น่าจะอีกสามปีค่ะ
อีกสามปีอ่ะรอไปก่อนนะครับ
<laughs> เดือนเมษา
ศึกษา
ก็เดือนหน้านี่ไง
อืม
เนี่ย
โอ้โหสีสัน
ดูกันนะคะ
สีสัน
โดนไหม
โอ้โหโดนดิ
ร้อยเดียวอันเนี้ยนะ
อ่า ร้อยเดียวก็
จะแยก
เลี้ยวกลับ
นะคะเดี๋ยวจะเอาม่อนใส่บนไปเลย
อ๋อมีม่อนด้วย
ใช่นะ พี่หนุ่ยแป๊บเดียวนะคะ จ้ะ ดูก่อนนะคะ ไม่ได้น้อยช้อนอย่างเงี้ย
โอ้ ใช่ใช่ ใส่แซลมอนด้วย แล้วก็ผัก
บางทีเหนื่อยจัดจัดก็พุธพฤหัส ถ้าไม่เหนื่อยจัดเกินก็พุธอย่างเอ่อพฤหัสอย่างเดียว
อืม ครับ
สวัสดีค่ะดูก่อนนะคะ ค่ะ ถ้ากลับบ้านเดี๋ยวหนูแยกน้ำให้นะคะ อ่า ปูม้าปลาร้าก็แซลมอนร้าใส่ถ้วยค่ะ
อืมโอ้ใส่ถ้วยใส่ถ้วย
จ้ะ
จะได้โชว์แล้ว
คุณโอคุณโจทำไมคุณโจไม่มีช่อง TikTok เป็นของตัวเองอ่ะมีไหมมีไหม
ไม่มี มัน อ๋อรู้สึกว่าจะมีอยู่แต่ว่าทำไมนะมัน
อ้าวพี่เอกเขาก็มีของเขาอะ ไม้หนาก็มีช่อง TikTok
เขาเล่นกันเยอะเหรอตอนนี้
เขาเล่นกันเยอะ
เหรอ
คุณโจรู้เอาไหมเอาความจริงอะรู้ไหม ว่าของน้อยหนาเคยลงไอคลิปขาดพันสองอะ
อ่า
อันนี้จะสองล้านวิวแล้ว
จริงเหรอ
ลงไปได้สองเดือนได้เอง
โอ้สองล้านวิวเลยเหรอ
จริงๆค่ะนะขาดขาดอีกล้านล้านนิดๆนะ
แล้วแล้วมันยังไงอ่ะมันแต่ไม่ได้ไม่ได้ตังค์อะไรใช่ไหม
คุณโจได้ฟังเขาเปล่า
ฮะ อะไรนะ <laughs> อะไรอะไรไม่เข้าใจ
เกือบสองล้านวิวแต่ว่าขาดอีกล้านนิดๆ
อ๋อเหรอขอโทษไข่อีกร้านนิดๆนะโทษจะเล่นมุกกันไปบอก อ๋อช่อง TikTok เหรอ เคยสมัครไว้อยู่แต่ว่าผมว่ามันไม่มีรายได้อะไรก็เลยไม่ได้ทำ ครับ ผมเล่นแค่ Facebook กับ YouTube สองอย่าง อินสตาแกรมยังไม่มีเลยอินสตาแกรมนี่ผมไม่ได้เล่นเลย
เหรอ
ใช่
เอาง่ายๆดีกว่าอะไรที่ผมเล่นแล้วไม่ได้เงินผมไม่เอา
ไอจีอ่ะ เออเออไอจีแล้วก็ไม่ได้เล่น
บางทีใส่เฟอร์นิเจอร์เยอะๆนะลูกค้าเขาไม่ค่อยกินนะเจอ
ไม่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 ใช่ใช่
เขาไม่กิน
เขาอยากชิมน้ำยำแล้วก็ตัวนั่นอ่ะ
เขาพูดเสมอเลยจริงๆเจ๊เล็กใส่เยอะเกินไป
ตัววัตถุดิบอ่ะ อ่า
มันมันเห็นแล้วมันเซ็งเลย
ใช่
เนี่ยดูความพอดีของเขานี่ก็ยังเยอะนะ
เอาเอาแบบพอดีพอดีอ่ะ
เนี่ยคุณโจดูเจ็ดสิบบาทพอดีพอดีอะนะ
อ่า แต่เราก็กลัวลูกค้าไม่อิ่ม
ส่วนใหญ่หนูก็เป็นแบบนั้นแหละ เนี่ยเจ็ดสิบคุณโจ
อ่าฮะเจ็ดสิบ
น่า
อะไรมีนักเลงมาเหรอ
<laughs> เขาฟังมานี่ดิมานี่ สวัสสวัสดีคุณลุงยัง
สวัสดีจ้า
ลูกลูกของหลานชายหนู
นี่ ขอลูกหลานชาย
ไหนสวัสดีตายังตาทวดอ่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า น่ารักกันจังเลยเด็กนักเรียนสวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว
สวัสดีตาทวด ยังไม่เรียกตาทวดเลย
<laughs> ไม่ได้แก่ขนาดนั้นหรอกครับ
<laughs> ไหนคุณลุงแป๊บนะ
อ่า นี่ครับ
อ่า
ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยคุณป้าขอตังค์หน่อย
อะไรเนี่ยมาเนี่ย
<laughs>
อะไรตลกบริโภคเชียร์เราอะ เอาป่ะล่ะ ตลกอีกแล้ว น่าสงสารเอาไปเอาไปห้าสิบบาทน้อยนา เอาไปห้าสิบไปสี่สิบอ่ะ
หลานเหรอ หลานแท้ๆเลย
เหลนเลยลูกของหลานชายค่ะ
เหลน ลูกของหลาน
ไม่อยากให้มาหรอกมาทีไรเสียตังค์ทุกที
<laughs>
พี่หน่อยพี่หน่อยไม่ใส่ปลาร้า ส้มตำทะเลสุกข้าวโพด
ส้มตำทะเล <laughs>
อะไร
น้อยหนาขำอะไรอ่ะน้อยหนาเอ้ย โจ๊กอะไรโจ๊กอะไรเลย
เรียบร้อยในคลิปลุงโจหน่อยนะ
<laughs> ว่าไม่เป็นไร ส้มตำนะฮะ ส้มตำนี่ก็นานๆจะออกทีนะ
อ่าคุณโจก็ไม่ได้มาได้จังหวะ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นยำ
มันก็จริงแต่ว่าเอ่อ กลุ่มที่ทานส้มตำก็มีคุณโจ
อ๋อ
จ้ะ อ๋อ
ส้มตำส้มตำ
พี่หน่อยพี่หน่อยเอาแต่ข้าวโพดใส่ใส่มะละกอป่ะคะใช่ครับอ๋อโอเคแสดงเข้าใจตรงกัน นะ อ่าน้อยหนาดูแลลูกค้านะ สุกมีก้าปูพี่หน่อย หอยแครงแล้วก็กุ้งสุกนะร้อยเดียว เอาอะไรเพิ่มอะไรบอกหนูมาเลย หอยนะ หอยแล้วก็ไข่ปูเหรอ อ่าจะเอาสักร้อยแปดสิบหรือสองร้อยดีอะ ได้นะ ดูแลลูกค้าใช่ปะดูแลให้เรียบร้อยไอ้ขำเมื่อไหร่อะก็ขำได้นะไม่เคยเจอแล้วไง
<laughs>
เดี๋ยวจะหักตังค์ให้เข็ดเลยเดี๋ยว
นี่ มีหักตังค์ด้วยนะ
<laughs> แต่ไข่ปูน่ากิน
โอ้ โอ้เมนูนี้เท่าไหร่เนี่ยประทานโทษ
อ่าจริงๆอ่ะมีหอยด้วยหนูจะเอาลูกค้าแค่ร้อยแปดสิบหรือสองร้อยละลูกค้าสั่งสองร้อย
เนอะ โอ้ได้เยอะมาก อันนี้ขนาดส้มตำนะเนี่ย
คุณลูกค้าไปทาน
อันนี้ขาประจำสั่ง
อ่าถึงไม่ประจำก็ใส่เท่ากันได้แต่ว่าคุณลูกค้าเห็นแล้วอยากทาน
อือหือ แม่เจ้า ส้มตำผมนึกว่าส้มตำธรรมดาที่ไหนได้ส้มตำทะเล
แล้วคุณโจนะ
โอ้โหหอยนิวซีแลนด์
จ้ะ
จัดเต็ม
วันก่อนก็มาตัวย่อมกว่านี้หน่อยก็น่าทาน
โอ้โห หอยแดงด้วย
จ้ะ ดีแล้วเราไม่พูดหอยดำ พี่หนุ่ยใส่ถ้วยใส่ถุง
<laughs> ถ้าหอยดำมันเป็นหอยน้ำลึก
<laughs>
ถ้าหอยดำเป็นหอยน้ำลึก
จริงๆคุณโจได้เข้าถึง
ใช่